เมื่อลูกค้าต่างชาติอยากได้สร้อยคอแบบตันๆมีงบ หนึ่งห้าศูนย์เค ถึง สองร้อยเค อ่ะ คัดมาให้ชมค่ะน้ำหนัก สาม บาท ลายแรกเลยนะคะสำหรับคนที่ชอบแบบลายตันมากๆ ต้องเป็นลายดั้งเดิมคดคิดตันค่ะ และลายที่สองนะคะ ลายนี้ก็เป็นงานสั่งทำลายกระดูกงูค่ะ มีความตันแบบขั้นสุดหน้ากว้างประมาณ สาม มิลเท่านั้น และสไตล์แบบเลสตันๆก็คือบิดตามมาค่ะ ทุกเส้นจะเป็นความยาวแบบสวมคอนะคะ และสำหรับคนที่มีกิจวัตรค่อนข้างแน่นนะคะ แนะนำเป็นหวายอิตาลีค่ะ ยืดหยุ่นดีทิ้งตัวเลิศ ใส่ติดคอได้ตลอดเวลา และคนที่ detail จัดๆชอบงานถักทอขอแนะนำหวาย twin ค่ะ เหมือนมีสองลายอยู่ในเส้นเดียวกันเป็นลายถักทอที่มีความแน่น สิบ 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 เลยจ้ะ ส่วนคนที่ขี้ระคายเคืองนะคะ ขี้แพ้ขี้อะไรต่างๆนะคะ ต้องขอแนะนำลายปล้องอ้อยค่ะ ยืดหยุ่นทิ้งตัวดีใส่แล้วลื่นคอสุดๆยอดนิยมลายนี้ต้องมีติดคอมีติดทุกบ้าน หกเสาตันค่ะ ลายถักทอที่มีความกลม smooth มากๆ ตันแบบขั้นสุดเลยนะคะ ขอแนะนำน้องใหม่นะคะ ลาย ดี ซี ค่ะ อันนี้ก็จะมีความตันใกล้เคียงกับลายหวายอิตาลีนะคะ แต่จะมีความเรียบเกลี้ยงขัดมัน เอ้ยบอกไม่ถูกก็คือมันสวยมากจริงๆลายนี้ ส่วนใครที่ชอบงานโปร่งขึ้นมาอีกนิดนึงนิดนึงจริงๆ ก็คือลายกระดูกมังกรค่ะ กระดูกมังกรแบบพ่นทรายใส่แล้วขึ้นคอแบบสุดๆ เชื้อซอสำหรับงานสองกษัตริย์แบบน้ำหนักเต็มๆสามบาทต้องแนะนำเป็นลายโซ่กล่องเท่านั้นเลยจ้ะ ส่วนใครที่ชอบแบบยาวพิเศษก็มีต่างหากนะคะ ขยับมาอีกนิดนึงนะคะ ลายหกเสาแบบพรีเมียมค่ะ จะใหญ่จากลายตันขึ้นมาอีกนิดเดียวจริงๆค่ะ ใส่แล้วสวยมาก เป็นยังไงคะ มีให้เลือกฉ่ำมากลายตันๆสามบาท